มากินมะพร้าวอ่อนครับมะพร้าวน้ำหอมในสวนนะครับ เมื่อเปาะแล้วนะครับเราก็มีต้องอันนั้นมีต้องผ่านะครับ เวลากินน้ำเราก็เจาะหูมันจะมีหูอยู่เราก็แค่เอามีดจิ้มแล้วก็เอาหลอดดูดได้เลยนะครับ เนื้อทั้งในกับผ้านะครับผ้าแล้วก็ จัดการกินเลยครับแซ่บคือเก่าครับอ่อน นุ่มหอมเป็นมะพร้าวน้ำหอมอินทรีย์นะครับปูเอง อันนี้ปูมาห้าปีแล้วครับถึงจะได้กิน ก็ต้นไม้กว่ามะพร้าวสิง่ายกะ หลายปีนะครับ จัดไปครับผม